เรื่องราวความรักสุดช็อกที่ทำเอาสื่อทั่วโลกคลั่งไคล้หญิงสาวผู้ยอมสละทรัพย์สินสอง แปดล้านล้านบาทและปฏิเสธการแต่งงานใหม่กับราชวงศ์ซาอุดีอาระเบียชายชาวไทยคนไหนกันที่สามารถกุมหัวใจหญิงที่ร่ำรวยที่สุดในตะวันออกกลางได้อย่างสมบูรณ์ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปผมจะเล่าเรื่องจริงที่เหลือเชื่อซึ่งเต็มไปด้วยการหักมุมที่คุณคาดไม่ถึงให้ฟังด้วยตัวเองหากคุณกดติดตามกดไลค์และตั้งค่าการแจ้งเตือนคุณจะเป็นคนแรกที่ได้รับเรื่องราวประทับใจครั้งต่อไปสวัสดีค่ะฉันชื่อไลลาอันคาลิตอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเกิดและเติบโตในฐานะเชื้อพระวงศ์สายรองของราชวงศ์ซาอุดีอาระเบียอิบราฮิมสามีของฉันเป็นเจ้าพ่อวงการน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลางแต่เขาเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลันเมื่อห้าปีก่อนมรดกที่เขาทิ้งไว้นั้นเกินกว่าจะจินตนาการได้ปริมาณน้ำมันสำรองเพียงอย่างเดียวคิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดในซาอุดีอาระเบียอสังหาริมทรัพย์มีทั้งในดูไบลอนดอนและนิวยอร์กปัจจุบันทรัพย์สินที่ฉันครอบครองมีมูลค่าประมาณ สอง แปด ล้านล้านบาทแต่การมีเงินมากมายไม่ได้หมายความว่าจะมีความสุขลูกทั้งสามคนของฉันโตเป็นผู้ใหญ่และใช้ชีวิตของตัวเองในยุโรปส่วนฉันต้องต่อสู้กับความเหงาในแต่ละวันที่ผ่านไปในวังอันกว้างใหญ่ที่ริยาดแต่แล้วการพบกันราวกับพอลิขิตก็เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาตอนที่ฉันมาเยือนประเทศไทยเป็นครั้งแรกอันที่จริงการมาไทยครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญฉันได้รับรายงานจากกองทุนระดับโลกที่ฉันลงทุนอยู่ว่าประเทศที่น่าจับตามองที่สุดในตอนนี้คือไทยพลังของวัฒนธรรมไทยที่โด่งดังไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยมวยไทยและแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามความสามารถในการฟื้นตัวจากวิกฤตต้มยำกุ้งและเหนือสิ่งอื่นใดคือจิตใจอันงดงามของคนไทยที่ทำให้ประเทศเติบโตอย่างน่าอัศจรรย์ทั้งหมดนี้กระตุ้นความอยากรู้อยากอยากเห็นของฉันเมื่อมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิฉันตั้งใจจะเรียกรถส่วนตัวเหมือนทุกครั้งแต่บังเอิญวันนั้นรถทุกคันถูกจองหมดแล้วฉันจึงจำใจต้องขึ้นแท็กซี่ธรรมดาและคนขับที่ฉันพบในตอนนั้นก็คือคุณอาทิตย์ชายชาวไทยวัยห้าสิบห้าปีที่ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวตอนที่ขึ้นรถแท็กซี่ครั้งแรกฉันรู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้างเมื่อเทียบกับรถโรลส์รอยซ์หรือเบนท์ลีย์ที่ฉันเคยนั่งรถคันนี้ดูเก่าไปบ้างแต่ทันทีที่คุณอาทิตย์มองฉันผ่านกระจกมองหลังเขาก็ทักทายฉันเป็นภาษาอาหรับที่สมบูรณ์แบบว่าอาหารวสฮันบิกิยินดีต้อนรับครับฉันตกใจมากและถามกลับเป็นภาษาอาหรับว่าคุณรู้ภาษาอาหรับได้อย่างไรคุณอาทิตย์ยิ้มอย่างเขินอายและตอบว่าผมเคยทำงานที่ซาอุดีอาระเบียตอนอายุยี่สิบกว่าๆครับผมเรียนรู้จากการทำงานที่ไซต์ก่อสร้างในเจดดาและริยาดเป็นเวลาเจ็ดปีตอนนั้นผมได้เรียนรู้อะไรมากมายไม่ใช่แค่ภาษาอาหรับแต่เป็นชีวิตด้วยตั้งแต่วินาทีนั้นมีบางอย่างที่แตกต่างออกไปไม่ว่าจะไปที่ไหนในโลกผู้คนมักจะประจบประแจงฉันอย่างน่าสมเพชเพราะทรัพย์สินและตำแหน่งของฉันหรือไม่ก็จ้องจะเอาเงินจากฉันอย่างโจ่งแจ้งแต่คนขับแท็กซี่ชาวไทยคนนี้กลับปฏิบัติต่อฉันอย่างสุภาพในฐานะลูกค้าคนหนึ่งโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันเป็นใครคุณทำงานอะไรที่ซาอุดีอาระเบียเหรอคะฉันถามด้วยความสงสัยทันใดนั้นแววตาของคุณอาทิตย์ก็เป็นประกายผมเคยมีส่วนร่วมในการก่อสร้าง Kingdom Tower ครับตอนนั้นผมยังเป็นแค่หนุ่มไทยจนๆคนหนึ่งแต่คนซาอุดีอาระเบียดีกับผมมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้านายชาวซาอุดีอาระเบียของผมคุณคาลิวเขารักผมเหมือนลูกชายแท้ๆเลยครับน่าประหลาดใจที่คาลิวที่เขาพูดถึงคือคนที่ฉันรู้จักเขาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจของสามีฉันแต่ฉันยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนของฉัน มีเหตุผลอะไรที่ทำให้คุณกลับมาไทยเหรอคะ สีหน้าของคุณอาทิตย์ดูเศร้าลงเล็กน้อย คุณแม่ผมป่วยเป็นมะเร็งครับ ผมต้องรีบกลับมาไทยเพื่อดูแลท่านตอนนั้น ผมใช้เงินเก็บทั้งหมดจากการทำงานที่ซาอุดีอาระเบีย เป็นค่ารักษาพยาบาลโชคดีที่คุณแม่หายดีแล้ว แต่ผมต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่จากศูนย์อีกครั้ง คุณไม่เสียใจเหรอคะ ไม่เลยครับไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าครอบครัวอีกแล้วนั่นแหละคือผู้ชายไทยอย่างพวกเราเพื่อครอบครัวแล้วแม้แต่ชีวิตก็ให้ได้ เมื่อได้ยินคำพูดนั้นหัวใจของฉันก็เต้นแรงอย่างประหลาดผู้ชายซาอุดีอาระเบียก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวเช่นกันแต่ฉันไม่เคยเจอใครพูดด้วยน้ำเสียงที่สุขุมและเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจเช่นนี้มาก่อนการจราจรเริ่มติดขัดปกติแล้วในสถานการณ์แบบนี้ฉันมักจะหงุดหงิดแต่แปลกที่ฉันกลับมีความสุขกับการพูดคุยกับคุณอาทิตย์ช่วงนี้ประเทศไทยมีชื่อเสียงไปทั่วโลกคุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะฉันลองถามเชิงอย่างเชิงดูคุณอาทิตย์ยิ้มอย่างภาคภูมิใจผมภูมิใจมากครับตอนที่ผมยังหนุ่มประเทศไทยยังลำบากเวลาไปต่างประเทศคนมักจะไม่ค่อยรู้จักแต่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างล่ะครับอาหารไทยดังไปทั่วโลกใครๆก็อยากมาเที่ยวเมืองไทยน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่การโอ้อวดแต่เป็นความรักอันลึกซึ้งที่มีต่อปิตุภูมิแต่ผมคิดว่าพลังที่แท้จริงของไทยอยู่ที่อื่นครับคุณอาทิตย์พูดต่ออะไรเหรอคะคือคนครับน้ำใจและพลังใจของคนไทยแม้เราจะเจอกับวิกฤตต้มยำกุ้งเราก็ไม่เคยยอมแพ้ตอนภารกิจช่วยเหลือทีมหมูป่าที่ถ้ำหลวงคนทั้งชาติก็รวมใจกันจะมีประเทศแบบนี้ที่ไหนอีกบ้างล่ะครับฉันยิ่งหลงไหลในคำพูดของเขามากขึ้นเรื่อยๆในบรรดานักธุรกิจและนักการเมืองมากมายที่ฉันเคยพบมาไม่มีใครรักประเทศของตัวเองอย่างจริงใจและเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกเช่นนี้มาก่อนทันใดนั้นคุณอาทิตย์ก็จอดรถข้างทางขอโทษนะครับรอสักครู่นะครับแล้วเขาก็ลงจากรถและวิ่งไปหาคุณยายคนหนึ่งที่อยู่ข้างทางคุณยายคนนั้นกำลังถือไม้เท้าและดูเหมือนจะลำบากกับการถือของหนักๆคุณอาทิตย์ช่วยถือของคุณยายและพาไปส่งยังที่ที่ปลอดภัยเมื่อกลับมาที่รถฉันจึงถามเขาว่าทำไมคุณถึงทำอย่างนั้นล่ะคะทั้งที่ไม่ใช่คนที่คุณรู้จักคุณแม่ของผมก็อายุเท่านี้แหละครับผมหวังว่าเวลาที่ผมไม่อยู่จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านบ้างนั่นแหละคือการใช้ชีวิตของคนเราไม่ใช่เหรอครับในวินาทีนั้นฉันก็รู้ได้ว่าผู้ชายคนนี้คือของจริงเขาคือคนที่มีจิตใจอบอุ่นอย่างแท้จริงไม่ใช่คนที่เสแสร้งหรือคิดคำนวณเมื่อมาถึงโรงแรมใจกลางกรุงเทพฉันตั้งใจจะให้ทิปเขาสามห้าร้อยบาทแต่คุณอาทิตย์ปฏิเสธอย่างสุภาพผมขอรับแค่ค่าโดยสารก็พอครับผมแค่ทำหน้าที่ของผมเท่านั้นแล้วเขาก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าดูเหมือนว่าคุณจะมาไทยเป็นครั้งแรกถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรติดต่อมาได้เลยนะครับผมช่วยเป็นไกด์นำเที่ยวให้ได้เขายื่นนามบัตรของเขาให้พร้อมกับรอยยิ้มในวินาทีนั้นฉันรู้สึกเหมือนหัวใจจะหล่นวูบคืนนั้นที่โรงแรมฉันนอนไม่หลับตลอด สี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนภาพของคุณอาทิตย์ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของฉันรอยยิ้มอันอบอุ่นของเขาเรื่องเล่าที่จริงใจความรักที่มีต่อปิตุภูมิและการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเป็นธรรมชาติของเขาทำให้ฉันข่มตาหลับไม่ลงวันรุ่งขึ้นฉันโทรหาเขาพอจะมีเวลาว่างบ้างไหมคะช่วยพาฉันเที่ยวชมกรุงเทพหน่อยได้ไหมคะ แน่นอนครับอยากไปที่ไหนเหรอครับที่ไหนก็ได้ที่คุณอาทิตย์แนะนำเลยค่ะเดทครั้งแรกไม่สิการเที่ยวชมครั้งแรกคือพระบรมมหาราชวังคุณอาทิตย์อธิบายประวัติศาสตร์ของราชวงศ์จักรีให้ฟังอย่างละเอียดพระราชวังแห่งนี้เป็นหัวใจของชาติไทยเป็นศูนย์รวมจิตใจและเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงพลังใจของชาติเราครับขณะเดินชมพระบรมมหาราชวังฉันได้สัมผัสถึงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันล้ำลึกของไทยและในขณะเดียวกันฉันก็ได้ค้นพบเสน่ห์ของผู้ชายที่แท้จริงจากการเสริมของคุณอาทิตย์ที่อธิบายเรื่องราวเหล่านั้นด้วยความรักลองใส่ชุดไทยดูไหมครับคุณอาทิตย์เสนอที่ร้านเช่าชุดไทยฉันได้ลองใส่ชุดไทยเป็นครั้งแรกในชีวิตภาพของตัวเองในกระจกดูแปลกตาไปมากคุณอาทิตย์มองฉันแล้วพูดว่าสวยมากเลยครับไม่คิดเลยว่าจะใส่ชุดไทยได้ขึ้นขนาดนี้คำชมอย่างจริงใจของเขาทำให้ฉันหน้าแดงฉันเคยได้ยินคำเยินยอจากผู้ชายมานับไม่ถ้วนแต่ไม่เคยมีครั้งไหนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงเท่านี้มาก่อนมื้อกลางวันเราไปร้านอาหารเล็กๆที่คุณอาทิตย์ไปบ่อยๆขณะที่เขาสั่งส้มตำไก่ย่างให้ฉันเขาก็พูดว่านี่แหละรสชาติแบบไทยแท้ๆอร่อยกว่าอาหารในโรงแรมหรูๆเยอะเลยครับมันอร่อยมากจริงๆแต่สิ่งที่หวานยิ่งกว่าคือความใส่ใจของคุณอาทิตย์ที่คอยดูแลฉันคุณเคยแต่งงานไหมคะฉันรวบรวมความกล้าถามสีหน้าของคุณอาทิตย์ดูเศร้าลงเล็กน้อยภรรยาผมเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อสิบสองปีก่อนครับผมมีลูกชายคนหนึ่งตอนนี้เป็นหมออยู่ที่อเมริกาคงจะคิดถึงเธอมากเลยสินะคะครับแต่ผมก็เป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งนะที่ได้มีความรักที่แท้จริงถึงยี่สิบปีและยังมีลูกชายที่น่าภาคภูมิใจอีกด้วยจากคำพูดของเขาฉันได้ตระหนักว่าความรักที่แท้จริงคืออะไรมันคือความรักที่เกิดจากใจถึงใจไม่ใช่เงินหรือเงื่อนไขหลังจากวันนั้นฉันตัดสินใจที่จะอยู่กรุงเทพนานขึ้นในนามของการพิจารณาการลงทุนแต่จริงๆแล้วเป็นเพราะฉันอยากใช้เวลากับคุณอาทิตย์มากขึ้นแต่แล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมีโทรศัพท์มาจากซาอุดีอาระเบียเป็นข่าวว่าเจ้าชายคาริมซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ได้ขอฉันแต่งงานเจ้าชายคาริมอายุสามสิบห้าปีรูปหล่อมีการศึกษาและที่สำคัญที่สุดคือเป็นเชื้อพระวงศ์สายตรงไลลานี่เป็นโอกาสที่ดีนะถ้าเธอแต่งงานกับเจ้าชายคาริมตำแหน่งของเธอจะมั่นคงยิ่งขึ้นพี่ชายคนโตของฉันโทรมาบอกแต่ฉันไม่สนใจการแต่งงานแบบคลุมถุงชนแบบนั้นอีกต่อไปแล้วหลังจากที่ได้พบกับคุณอาทิตย์หัวใจของฉันก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงพี่คะหนูรักคนอื่นอยู่อะไรนะใครกันหรือว่าเป็นคนที่เธอเจอที่ไทยค่ะเขาเป็นคนพิเศษไลลาตั้งสติหน่อยสิเธอเป็นคนในตระกูลอันคาลิดนะจะมาหลงรักใครพร่ำเพรื่อไม่ได้หลังจากวางสายฉันก็ตกอยู่ในความสับสนฉันทุกข์ใจอยู่ระหว่างแรงกดดันจากครอบครัวกับหัวใจของตัวเองเมื่อคุณอาทิตย์เห็นฉันเป็นเช่นนั้นจึงถามว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับสีหน้าดูไม่ค่อยดีเลยในที่สุดฉันก็เล่าเรื่องตัวตนและสถานการณ์ทั้งหมดของฉันให้เขาฟังตอนแรกเขาไม่เชื่อแต่เมื่อได้เห็นหลักฐานที่ฉันแสดงให้ดูเขาก็ตกใจจนปิดไม่มิดไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณจะเป็นคนแบบนั้นเรื่องเหล่านั้นไม่สำคัญสำหรับฉันหรอกค่ะที่สำคัญคือคุณอาทิตย์คิดกับฉันอย่างไรฉันลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าตั้งแต่แรกผมก็รู้แล้วว่าคุณไลลาเป็นคนพิเศษแต่ไม่คิดว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้คุณเป็นคนละโลกกับคนอย่างผมเลยครับความรักมีเรื่องชนชั้นวรรณะด้วยเหรอคะแต่ความจริงมันต่างกันนะครับครอบครัวของคุณไลลาไม่มีทางยอมรับแน่และผมก็ไม่มั่นใจว่าจะทำให้คุณไลลามีความสุขได้ คืนนั้นฉันเดินอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาคนเดียวใจของฉันสับสนวุ่นวายแต่ทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงใครบางคนเรียกฉันจากด้านหลังคุณไลลาครับเมื่อหันไปก็เห็นคุณอาทิตย์กำลังวิ่งมาอยู่คนเดียวที่นี่ทำไมครับอันตรายนะคุณอาทิตย์มาที่นี่ได้ยังไงคะผมเป็นห่วงเลยไปที่โรงแรมแต่เขาบอกว่าคุณออกมาแล้วผมเลยลองมาที่นี่ดูเผื่อจะเจอความห่วงใยของเขาทำให้ฉันประทับใจอีกครั้งคุณอาทิตย์คะฉันรักคุณอาทิตย์จริงๆนะคะไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลยฉันสารภาพความในใจอย่างแท้จริงขณะมองดูวิวยามค่ำคืนของแม่น้ำเจ้าพระยาคุณอาทิตย์ลังเลอยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะจับมือฉันผมก็รักคุณไลลาครับแต่ผมกลัวเหลือเกินผมไม่รู้ว่าผมคู่ควรกับคุณไลลาหรือเปล่าแค่มีใจรักก็พอแล้วค่ะคืนนั้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเราได้ยืนยันความรู้สึกของกันและกันภายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวแต่ความเป็นจริงนั้นไม่ง่ายเลยวันรุ่งขึ้นพี่ชายคนโตของฉันบินตรงจากซาอุดีอาระเบียมาไทยและยื่นคำขาดกับฉันไลลาถ้าเธอไม่ยอมออกจากไทยภายในหนึ่งสัปดาห์เธอจะถูกตัดออกจากตระกูลและทรัพย์สินทั้งหมดจะถูกอายัดพี่ขนูอยากใช้ชีวิตของตัวเองคนขับแท็กซี่คนนั้นจะทำอะไรให้เธอได้เธอใช้ชีวิตหรูหรามาตลอดนะคืนนั้นฉันเล่าสถานการณ์ทั้งหมดนี้ให้คุณอาทิตย์ฟังคุณไลลาครับอย่าให้ผมต้องทำให้คุณต้องมาเจอเรื่องลำบากแบบนี้เลยผมขอถอยออกมาดีกว่าไม่ได้นะคะฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณอาทิตย์แต่คุณไหลลาจะทิ้งครอบครัวและทรัพย์สินไม่ได้นะครับทรัพย์สินจะสำคัญอะไรคะความรักสำคัญกว่าแต่แล้วก็เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมีผู้หญิงอีกคนที่ชอบคุณอาทิตย์ปรากฏตัวขึ้นเธอคือคุณพิมพาเจ้าของร้านอาหารที่คุณอาทิตย์ไปบ่อยๆเธอเป็นหญิงม่ายวัยสี่สิบสองปีที่แอบชอบคุณอาทิตย์มาสามปีแล้วพี่อาทิตย์ขยายกังวลเพราะผู้หญิงต่างชาตินั้นเลยแค่ฉันรักพี่ในแบบที่พี่เป็นไม่ได้มองที่เงื่อนไขอะไรเลยคุณพิมพารุกจีบคุณอาทิตย์อย่างหนักและยังมาหาฉันเพื่อพูดตรงๆว่าฉันรักพี่อาทิตย์จริงๆแค่ยังไงคุณก็ต้องกลับซาอุดีอาระเบียอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะช่วยปล่อยพี่อาทิตย์ไปเถอะค่ะฉันรู้สึกถึงเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิตในขณะเดียวกันก็รู้สึกไม่มั่นคงกลัวว่าจะต้องเสียคุณอาทิตย์ไปจริงๆและแล้วบททดสอบที่ยิ่งใหญ่กว่าก็มาถึงรัฐบาลซาอุดีอาระเบียเริ่มกดดันโดยขู่ว่าจะยกเลิกหนังสือเดินทางของฉันโดยอ้างว่าฉันมีความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมในไทยไลลาตอนนี้มันจบแล้วจริงๆนะวันแต่งงานกับเจ้าชายคาริมก็กำหนดแล้วจะจัดขึ้นที่ริยาดในอีกสามเดือนข้างหน้าพี่ชายคนโตของฉันกดดันเป็นครั้งสุดท้ายคืนนั้นฉันไปเดทกับคุณอาทิตย์ซึ่งอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายเราขึ้นไปบนมหานครสกายวอล์กและมองดูวิวยามค่ำคืนของกรุงเทพเราจับมือกันโดยไม่พูดอะไรต้องไปจริงๆเหรอครับคุณอาทิตย์ถามเบาๆฉันไม่รู้ค่ะฉันไม่รู้จริงๆทันใดนั้นคุณอาทิตย์ก็คุกเข่าลงและหยิบกล่องแหวนเล็กๆออกมาคุณไลลาครับผมอาจจะให้ทรัพย์สินมากมายกับคุณไม่ได้แต่ผมให้ความรักที่จริงใจได้แต่งงานกับผมนะครับแหวนวงนั้นไม่ใช่แหวนเพชรเป็นแหวนเงินธรรมดาธรรมดาวงหนึ่งแต่สำหรับฉันแล้วมันล้ำค่ากว่าอัญมณีใดๆที่เคยได้รับค่ะแต่งค่ะฉันตอบทั้งน้ำตา แต่ความเป็นจริงยังคงรังควานเราอยู่ทางซาอุดีอาระเบียยิ่งกดดันหนักขึ้นและในไทยสื่อก็เริ่มรู้เรื่องของเราทำให้มีข่าวออกมาทุกวันเศรษฐินีน้ำมันตะวันออกกลางกับคนขับแท็กซี่ไทยข่าวลือเรื่องความรักทายาทสอง แปดล้านล้านบาทกับการตัดสินใจที่น่าตกใจคุณอาทิตย์รู้สึกอึดอัดกับความสนใจเหล่านี้คุณไลลาครับผมขอโทษจริงๆที่ทำให้คุณต้องมาลำบากแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะถ้าได้อยู่กับคนที่รักก็สามารถเอาชนะได้ทุกอย่างแต่แล้วก็มีการหักมุมที่ใหญ่กว่านั้นคีรินลูกชายของคุณอาทิตย์รีบกลับมาจากอเมริกาเขากลับมาเพื่อคัดค้านการแต่งงานของพ่ออย่างรุนแรงพ่อครับได้โปรดตั้งสติหน่อยเถอะครับพ่อคิดว่าผู้หญิงคนนั้นรักพ่อจริงๆเหรอครับเดี๋ยวพอเธอเบื่อเธอก็ทิ้งพ่อไปคีรินอย่าพูดแบบนั้นสิพ่อกำลังถูกหลอกใช้อยู่นะครับเป็นแค่ของเล่นแก้เบื่อของคนรวยเท่านั้นฉันรู้สึกเจ็บปวดกับคำพูดของคีรินมากแต่ฉันก็เข้าใจความรู้สึกของเขาเขาแค่ต้องการปกป้องพ่ออันเป็นที่รักของเขาคืนนั้นฉันนัดเจอกับคีรินตามลำพังคีรินฉันรักพ่อของเธอจริงๆนะไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลยผมไม่เชื่อหรอกครับคุณกลับไปซาอุดีอาระเบียก็จบแล้วฉันจะไม่กลับไปซาอุดีอาระเบียฉันจะทิ้งทุกอย่างแล้วอยู่ที่นี่กับพ่อของเธอจริงเหรอครับจริงสิฉันตัดสินใจบริจาคทรัพย์สินครึ่งหนึ่งของฉันให้กับมูลนิธิพัฒนาการแพทย์ของไทยและส่วนที่เหลือจะใช้เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพ่อของเธอคีรินทำหน้าตกใจทำไมทำไมถึงต้องทำขนาดนั้นความรักก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอการที่สามารถยอมสละทุกอย่างเพื่อคนที่รักได้พ่อของเธอสอนฉันมาแบบนั้นหลังจากนั้นทัศนคติของคีรินก็ค่อยๆเปลี่ยนไปแต่บททดสอบที่แท้จริงยังรออยู่วันหนึ่งคุณอาทิตย์ก็ล้มป่วยกระทันหันเกิดจากอาการหัวใจผิดปกติเนื่องจากทำงานหนักและความเครียดเมื่อเห็นคุณอาทิตย์ถูกนำตัวส่งห้องฉุกเฉินฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาค่าผ่าตัดน่าจะประมาณหนึ่ง ห้าล้านบาทครับหมอบอกคีรินพูดอย่างตกใจว่าจะไปหาเงินที่ไหนมาล่ะครับประกันก็ครอบคลุมแค่บางส่วนฉันจ่ายค่ารักษาพยาบาลทันทีและจัดหาทีมแพทย์ที่ดีที่สุดแต่คำพูดแรกของคุณอาทิตย์หลังจากฟื้นขึ้นมากลับน่าประหลาดใจคุณไลลาขอบคุณนะครับแต่คุณไม่ควรใช้เงินมากมายขนาดนี้การใช้เงินเพื่อคนที่รักมันผิดตรงไหนคะผมไม่อยากเป็นภาระของคุณไลลาตอนนั้นคีรินก็จับมือพ่อแล้วพูดว่าพ่อครับคุณแม่ไลลาเป็นคนดีจริงๆนะครับท่านรักพ่อจริงๆผมคิดผิดไปเองในระหว่างที่คุณอาทิตย์พักฟื้นวิกฤตการณ์ที่ใหญ่กว่าก็มาถึงมีทูตพิเศษจากซาอุดีอาระเบียถูกส่งมาเพื่อบังคับพาฉันกลับไปองค์หญิงไลลาโปรดหยุดทำเรื่องโง่ๆแบบนี้เถอะครับเกียรติยศของราชวงศ์กำลังมัวหมองฉันไม่ใช่องค์หญิงอีกต่อไปแล้วฉันเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่รักผู้ชายคนหนึ่งเท่านั้นถ้าเช่นนั้นก็จงสละสัญชาติซาอุดีอาระเบียและคืนทรัพย์สินทั้งหมดซะได้ค่ะฉันจะทำตามนั้นฉันสละสัญชาติซาอุดีอาระเบียจริงๆและสละทรัพย์สินส่วนใหญ่ของฉันถ้าสามารถอยู่กับคุณอาทิตย์ได้เรื่องแค่นี้ไม่มีอะไรเลยแต่บททดสอบสุดท้ายยังคงอยู่คุณพิมพาได้สารภาพรักกับคุณอาทิตย์เป็นครั้งสุดท้ายพี่อาทิตย์ขนูรอพี่มาสามปีแล้วนะผู้หญิงต่างชาติคนนั้นสักวันก็ต้องไปแต่หนูจะอยู่ข้างๆพี่ตลอดไปคนที่รักพี่จริงๆคือหนูนะคะคุณอาทิตย์พูดกับคุณพิมพาอย่างสุภาพแต่เด็ดขาดว่าคุณพิมพา ขอบคุณนะครับแต่ใจผมตัดสินใจไปแล้วคุณไลลาคือพรลิขิตของผมพี่คะจะไม่เสียใจจริงๆเหรอคะครับไม่เสียใจเลยแม้แต่น้อยในที่สุดวันแต่งงานของเราก็มาถึงเราตัดสินใจจัดงานแต่งงานที่เรียบง่ายแต่มีความหมายแต่ก่อนวันแต่งงานหนึ่งวันก็เกิดเหตุการณ์สุดท้ายขึ้นเจ้าชายคาริมเดินทางมาไทยด้วยตัวเองเขามายื่นข้อเสนอสุดท้ายกับฉันไลลาถ้าเธอแต่งงานกับฉันเธอจะได้เป็นราชินีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลางแต่ถ้าเธอแต่งงานกับคนขับแท็กซี่คนนั้นเธอจะเป็นแค่ภรรยาของสามัญชนธรรมดาคนหนึ่งเจ้าชายคะการเป็นภรรยาของสามัญชนธรรมดาทำให้ฉันมีความสุขมากกว่าค่ะเธอจะไม่เสียใจจริงๆเหรอข้าไม่เสียใจแน่นอนค่ะเจ้าชายคาริมกลับไปอย่างโดดเดี่ยวในวันแต่งงานเพื่อนร่วมงานของคุณอาทิตย์ลูกค้าประจำและครอบครัวหลากหลายวัฒนธรรมที่เราเคยช่วยเหลือต่างก็มาร่วมอวยพรไม่มีใครจากซาอุดีอาระเบียมาเลยแต่คนที่รักเราจริงๆต่างก็อยู่เคียงข้างเราในงานแต่งงานคุณอาทิตย์กล่าวว่าผมอาจจะไม่สามารถมอบทรัพย์สินมากมายให้กับไลลาได้แต่ผมสามารถมอบความรักที่จริงใจและความรับผิดชอบแบบลูกผู้ชายไทยได้ผมจะปกป้องและรักไลลาตลอดไปฉันก็กล่าวคำสาบานเช่นกันฉันยอมสละเงินสอง แปดล้านล้านบาทเพื่อเลือกผู้ชายคนนี้เพราะเขาได้มอบความรักที่แท้จริงซึ่งเงินไม่สามารถซื้อได้ให้กับฉันฉันจะรักษาความรักนี้ไว้ตลอดไปหลังจากแต่งงานเราซื้อบ้านหลังเล็กๆในกรุงเทพไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปเป็นบ้านที่เหมาะกับเราพอดีคุณอาทิตย์เลิกขับแท็กซี่และเริ่มบริหารศูนย์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมรวมกับชั้นศูนย์ของเราชื่อว่าหัวใจไทยเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยที่แท้จริงแก่ชาวต่างชาติคุณอาทิตย์สอนประวัติศาสตร์และจิตวิญญาณของไทยส่วนฉันก็ช่วยในเรื่องการปรับตัวทางวัฒนธรรมจากประสบการณ์ของตัวเองทุกวันเสาร์ที่บ้านของเราจะมีการจัดประชุมครอบครัวหลากหลายวัฒนธรรมผู้คนจากเวียดนามฟิลิปปินส์มองโกเลียและอุซเบกิสถานเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและร่วมกันแก้ไขปัญหาความยากลำบากในการใช้ชีวิตในไทยพี่ไหลลาค่ะขอบคุณพี่ที่ทำให้ไทยกลายเป็นบ้านหลังที่สองของหนูลานจากเวียดนามกล่าวเราทุกคนคือครอบครัวที่ได้พบกันในไทยฉันจับมือเธอแล้วตอบวันหนึ่งมีข่าวดีมากๆคีรินตัดสินใจย้ายกลับมาไทยอย่างถาวรพร้อมประกาศว่าจะแต่งงานกับเอมิลี่แพทย์หญิงชาวอเมริกันผมได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงคืออะไรจากการได้เห็นคุณแม่ไหลลาทำให้พ่อมีความสุขผมก็ได้พบความรักแบบนั้นแล้วครับเอมิลี่สนใจวัฒนธรรมไทยมากและยังช่วยงานที่ศูนย์ของเราอย่างแข็งขันประเทศไทยมีอะไรพิเศษจริงๆนะคะความอบอุ่นของคนไทยจิตวิญญาณแห่งการเสียสละเพื่อครอบครัววัฒนธรรมช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ยากลำบากนี่แหละคือพลังที่แท้จริงของไทยเอมิลี่กล่าวในวันครบรอบแต่งงานหนึ่งปีคุณแม่ของคุณอาทิตย์ได้มอบของขวัญพิเศษให้นั่นคือรูปถ่ายครอบครัวตอนนี้หนูก็เป็นครอบครัวของเราแล้วนะขอบใจนะที่ทำให้ลูกชายของแม่มีความสุขคุณแม่ขนูต่างหากที่ต้องขอบคุณที่เลี้ยงลูกชายที่ดีแบบนี้มาคืนนั้นคุณอาทิตย์กับฉันเดินเล่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาและย้อนนึกถึงหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่เสียใจเหรอครับคุณอาทิตย์ถามไม่เลยค่ะไม่มีความสุขไปกว่านี้อีกแล้วผมก็เหมือนกันครับคุณไหลลา ไม่สิ ภรรยาของผมขอบคุณที่ทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ในปีที่สองเรามีโครงการที่ใหญ่ขึ้นรัฐบาลไทยได้รับรองกิจกรรมของเราและแต่งตั้งให้เป็นศูนย์สนับสนุนครอบครัวหลากหลายวัฒนธรรมอย่างเป็นทางการและขอให้เราสร้างศูนย์ที่คล้ายกันในเมืองต่างๆทั่วประเทศการเผยแพร่เสน่ห์ที่แท้จริงของไทยให้โลกได้รู้จักจะมีงานไหนที่มีความหมายไปกว่านี้อีกเหรอครับคุณอาทิตย์กล่าวอย่างภาคภูมิใจเราได้เปิดศูนย์ที่เชียงใหม่ภูเก็ตขอนแก่นและสงขลาตามลำดับเราได้ถ่ายทอดความงดงามของไทยให้กับชาวต่างชาติผ่านโปรแกรมที่เน้นเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาควันหนึ่งมีข่าวที่น่าทึ่งมากเรื่องราวของเรากำลังจะถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดในชื่อเรื่องรักจริงในประเทศไทยไม่อยากจะเชื่อเลยเรื่องราวของเรากำลังจะกลายเป็นภาพยนตร์ฉันพูดกับคุณอาทิตย์ความงดงามของไทยกำลังจะถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกน่าภูมิใจจริงๆครับเราได้มีส่วนร่วมในการถ่ายทำภาพยนตร์ด้วยมีการถ่ายทำชีวิตจริงของเราและศูนย์ที่เราบริหารก็ถูกใช้เป็นฉากหลังด้วยเมื่อภาพยนตร์เข้าฉายก็ได้รับความสนใจอย่างมากทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งความอบอุ่นและวัฒนธรรมของไทยที่ถูกนำเสนอออกมาทำให้เกิดกระแสการท่องเที่ยวไทยอยากมาเมืองไทยเพื่อตามหารักแท้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยี่ยมชมศูนย์ของเรากล่าวแต่เรื่องที่น่ายินดีที่สุดคือเรื่องอื่นครอบครัวของฉันที่ซาอุดีอาระเบียได้ยื่นมือมาขอคืนดีไลลาเราคิดผิดไปเองเธอมีความสุขจริงๆพี่ชายคนโตของฉันโทรมาบอกพี่ขนูมีความสุขมากค่ะคุณอาทิตย์เป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในโลกเข้าใจแล้วล่ะไปเที่ยวไทยได้ไหมเมื่อครอบครัวของฉันมาไทยและได้พบกับคุณอาทิตย์พวกเขาก็ประหลาดใจเช่นกันมีคนสุภาพและอบอุ่นแบบนี้ด้วยเหรอไลลาถึงได้หลงรักขนาดนี้พี่ชายคนที่สองกล่าวคุณอาทิตย์พูดคุยกับครอบครัวของฉันเป็นภาษาอาหรับและได้เรียนรู้วัฒนธรรมซาอุดีอาระเบียมากมายวัฒนธรรมไทยกับซาอุดีอาระเบียอาจจะต่างกันแต่ความรักที่มีต่อครอบครัวนั้นเหมือนกันนะครับคุณอาทิตย์กล่าวในปีที่สามมีข่าวพิเศษสำหรับเรานาดาเด็กหญิงผู้ลี้ภัยชาวซีเรียที่เราอุปการะได้สอบเข้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้คุณแม่ไหลลาคุณพ่ออาทิตย์ขอบคุณมากค่ะถ้าไม่มีทั้งสองคนก็ไม่มีหนูในวันนี้นาดาพูดทั้งน้ำตาลูกสาวของเราเก่งมากคุณอาทิตย์กอดนาดาแน่นนาดาเข้าเรียนคณะรัฐศาสตร์สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและบอกว่าอยากทำงานด้านการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างไทยกับตะวันออกกลางในอนาคตความรักที่ทั้งสองคนแสดงให้เห็นกลายเป็นความฝันของหนูค่ะนาดากล่าวตอนนี้เรากลายเป็นครอบครัวที่แท้จริงแล้วคุณอาทิตย์ฉันคีรินและเอมิลี่และนาดาแม้จะไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดแต่เราก็เป็นครอบครัวที่แท้จริงที่ผูกพันกันด้วยความรักเมื่อเดือนที่แล้วมีเรื่องที่น่าประทับใจมากคุณแม่ของคุณอาทิตย์อายุครบเก้าสิบปีและครอบครัวหลากหลายวัฒนธรรมทั้งหมดที่เราร่วมกันช่วยเหลือได้จัดงานเลี้ยงวันเกิดเซอร์ไพรส์ให้ท่านคุณย่าคือแม่ของพวกเราทุกคนค่ะบาต้าจากมองโกเลียกล่าวขอบใจนะลูกขอบคุณพวกเธอที่ทำให้ย่ามีความสุขในบั้นปลายชีวิตแบบนี้คุณแม่พูดทั้งน้ำตาเมื่อวานนี้มีข่าวที่พิเศษยิ่งกว่านั้นอีกภาพยนตร์สารคดีที่ถ่ายทอดเรื่องราวของเราได้รับรางวัลจากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานสารคดีเรื่องนี้ชื่อว่า Love Beyond Borders เป็นผลงานที่ติดตามชีวิตจริงของเราอย่างใกล้ชิดเป็นเวลาสองปีจิตวิญญาณอันงดงามของไทยกำลังจะถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกคุณอาทิตย์กล่าวอย่างภาคภูมิใจ เมื่อขึ้นไปรับรางวัลบนเวทีฉันได้กล่าวสุนทรพจน์ว่า รางวัลนี้ไม่ใช่ของฉันแต่เป็นของประเทศไทยประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความอบอุ่นที่สามารถสัมผัสถึงหัวใจของผู้คนได้ฉันหลงใหลในความอบอุ่นนั้นและยอมสละทุกอย่างเพื่อมาที่นี่และฉันก็ยังคงภูมิใจกับการตัดสินใจนั้นทุกวัน วันนี้ในวันครบรอบแต่งงานห้าปีคุณอาทิตย์กับฉันได้กลับไปเดินบนถนนสายเดิมที่เราพบกันครั้งแรกอีกครั้งถนนสายนั้นที่นำไปสู่การพบกันครั้งแรกที่เป็นดั่งพรหมลิขิตจากสนามบินสุวรรณภูมิถึงใจกลางกรุงเทพเหมือนฝันเลยนะคะที่ได้เจอกันบนถนนสายนี้เมื่อห้าปีก่อนฉันพูดผมก็เหมือนกันครับถ้าวันนั้นคุณไลลาไม่ได้ขึ้นแท็กซี่ของผมความสุขในวันนี้ก็คงไม่มีฉันคงเกิดมาเพื่อพบคุณผมก็คงมีชีวิตอยู่เพื่อพบคุณไลลาเหมือนกันตอนนี้เรากำลังฝันถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือการสร้างศูนย์หัวใจไทยขึ้นทั่วโลกเราต้องการสร้างฐานที่มั่นในการเผยแพร่ความงดงามที่แท้จริงของไทยในอเมริกายุโรปและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผมอยากจะส่งต่อน้ำใจของคนไทยไปทั่วโลกคุณอาทิตย์กล่าวและผมหวังว่าจะมีคนอีกมากมายที่ได้พบรักแท้ในไทยเหมือนกับผมคุณแม่ของคุณอาทิตย์ตอนนี้อายุเก้าสิบห้าปีแล้วแต่ก็ยังแข็งแรงอยู่ท่านมาที่ศูนย์ของเราทุกสัปดาห์เพื่อสอนการละเล่นและอาหารพื้นเมืองของไทยให้กับชาวต่างชาติลูกสะใภ้ของฉันเก่งที่สุดจะหาลูกสะใภ้ดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนอีกคุณแม่มักจะอวดฉันเสมอคุณแม่ต่างหากที่เก่งที่สุดค่ะขอบคุณที่เลี้ยงลูกชายที่ดีแบบนี้มาตอนนี้คีรินกับเอมิลี่ก็มีหลานชายน่ารักน่ารักแล้วชื่อไทยคือตะวันชื่อภาษาอังกฤษคือไทเลอร์คุณย่าตะวันวิ่งเข้ามากอดฉันเมื่อเห็นฉันตะวันชอบคุณย่าที่สุดเลยเหรอฉันถามครับคุณย่าสวยที่สุดในโลกเลยตะวันตอบช่วงเวลาแบบนี้สำหรับฉันแล้วล้ำค่ากว่าเงินสอง แปดล้านล้านบาทเสียอีกนาดาตอนนี้อยู่ปีสามแล้วและพูดภาษาไทยกับภาษาอาหรับได้อย่างคล่องแคล่วเธอมาช่วยเป็นล่ามอาสาสมัครที่ศูนย์ของเราทุกช่วงปิดเทอมเพื่อช่วยเหลือรุ่นน้องคุณพ่อคุณแม่ขนูอยากทำงานที่เปลี่ยนแปลงโลกด้วยความรักเหมือนทั้งสองคนในอนาคตค่ะนาดากล่าวลูกสาวของเราเก่งมากทำในสิ่งที่อยากทำเถอะคุณอาทิตย์ลูบหัวนาดาเมื่อปีที่แล้วมีเรื่องที่มีความหมายมากมูลนิธิทุนการศึกษาความรักแห่งสยามที่เราก่อตั้งขึ้นได้คัดเลือกนักเรียนทุนรุ่นแรกแล้วเป็นโครงการที่สนับสนุนนักเรียนต่างชาติจากทั่วโลกที่รักวัฒนธรรมไทยและต้องการเป็นสะพานเชื่อมระหว่างไทยกับประเทศของตนการศึกษาคือจุดเริ่มต้นของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่แท้จริงฉันกล่าวในพิธีมอบทุนการศึกษาปีนี้มีแผนที่พิเศษยิ่งกว่านั้นอีกคือการตีพิมพ์เรื่องราวความรักของคุณอาทิตย์กับฉันเป็นหนังสือในชื่อเรื่องความรักที่ล้ำค่ากว่าสอง แปดล้านล้านบาทโดยจะวางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลกไม่ใช่แค่ในไทยผมหวังว่าเรื่องราวของเราจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครสักคนคุณอาทิตย์กล่าวผมจะแสดงให้เห็นว่าเบื้องหน้าความรักที่แท้จริงแล้วพรมแดนวัฒนธรรมหรือศาสนาก็ไม่ใช่อุปสรรคใช่แล้วนี่คือเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้ฉันซึ่งเป็นไม่เศรษฐีน้ำมันชาวซาอุดีอาระเบียหลงรักคนขับแท็กซี่ธรรมดาธรรมดาชาวไทยไม่ใช่เพราะเงินหรือตำแหน่งแต่เป็นเพราะหัวใจที่จริงใจ หัวใจที่ร้อนแรงที่รักในปิตุภูมิ ความรับผิดชอบที่พร้อมจะเสียสละทุกอย่างเพื่อครอบครัว และความเป็นมนุษย์ที่อบอุ่นที่ไม่เพิกเฉยต่อเพื่อนบ้านที่ยากลำบากทั้งหมดนี้รวมอยู่ในผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่ออาทิตย์ ทรัพย์สมบัติที่แท้จริงที่ประเทศไทยสามารถภาคภูมิใจต่อชาวโลกได้นั้นไม่ใช่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหรืออาหารที่โด่งดังแต่เป็นคนอย่างคุณอาทิตย์ผู้คนชาวไทยที่มีหัวใจอันอบอุ่นประเทศไทยที่ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆมาได้ด้วยรอยยิ้มและน้ำใจพลังขับเคลื่อนเบื้องหลังความสำเร็จนั้นคือหัวใจของคนเหล่านี้ความรักที่มีต่อครอบครัวการดูแลเพื่อนบ้านและความรักที่มีต่อประเทศวันนี้เราเริ่มต้นวันใหม่เพื่อแบ่งปันความรักกับผู้คนให้มากขึ้นและเพื่อสร้างโลกที่สวยงามยิ่งขึ้นความรักที่แท้จริงที่ได้พบในไทยความอบอุ่นที่ได้เรียนรู้ในไทยและครอบครัวที่แท้จริงที่ได้รับในไทยทั้งหมดนี้คือการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันและจะยังคงเป็นเช่นนั้นต่อไปหากคุณชอบเรื่องราวที่น่าประทับใจนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และตั้งค่าการแจ้งเตือนคุณจะเป็นคนแรกที่ได้รับเรื่องราวที่น่าประทับใจอีกมากมายและเช่นเดียวกับตัวละครเอกในเรื่องราววันนี้การมีท่าทางที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตที่มีสุขภาพดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุสุขภาพของหลังมีความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายพบกันใหม่กับเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงและมีความสุขกับคนที่คุณรักนะ